สวัสดีครับพี่น้อง มาดูป้อปางเขาขุดใบบัวบกนะครับ นี่ อันที่พี่น้องเขาอยากเห็นว่าเนี่ยใบบัวบกมีอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ แบบนี้ นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย แบบเนี้ยมันจะรากมันจะเยอะ เนี่ย ขุดมันขึ้นมา ใบบัวบก เข้าตาเด้ เออ นั่นแหละ นี่ครับ လိူဝ်ဢွၼ်ႇၶႅမ်ႉငၢႆႈၵေႃႈလူး။ เนี่ยครับ ถ้าเป็นก้อยใบบัวบกเลย ဢၼ်ၼႆႉၶုတ်း ၼမ်ႉၶုတ်းလႆႈႁၵ်းလႄႈ ၼၼ်ႉ ႁႃတၢင်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉ ၶုတ်းႁႂ်ႈလႆႈႁၵ်းလႄႈ။ อันนี้คือใบบัวบกธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูก วิวยามเย็น วิวหน้าแล้ง
ၼႃႈႁႆႈၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝၼ်းၼႆႉ ၼႃႈတူၵ်းဝႃႈ။
บางก็มัก บางก็มักน่ะ ก็กันที่เรานี่ก็ นั่นแหละ บางที่ก็จะรากใหญ่นะครับ บางที่ก็จะรากน้อย แล้วแต่ดินค่ะ เอาไปทำก้อยหรือว่าเอาไปทำ เอากินกับน้ำพริกถั่วเน่าก็ได้นะครับ <coughs> นี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้ว ၼႂ်းလဝ်ႈ ၼႂ်းလႆႈၶဝ်ႈၼႃႇၶႃႈ။ ၼႃႈ ၽၵ်းၼႆႉ ၽၵ်းၼႆႉမီးၼမ်။ ၶုတ်းႁႂ်ႈဢၼ်ၵမ်းယႂ်ႇယႂ်ႇႁဵဝ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇၶုတ်းမၼ်းၵေႃႈ ၶုတ်းၵဵဝ်ႇၼႆႉ။ သႂ်ႇၼႂ်းထူင်။ ၼႂ်းမၢၵ်ႇတဝ်ႈ ၼႂ်းသူၼ်ထူဝ်ႇလိၼ်ၼႆႉ ႁၢင်ႈပေႃးၵၼ်ႁႂ်ႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ขุดผักหนอก ตรงนี้ก็เยอะเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะนิยมกินแต่รากนะครับ ถ้าเกิดว่าไว้ในหน้าฝน ใบมันก็จะเยอะ หนาวแล้วนะครับ หนาวแล้ว นี่ นี่ တၢင်းၼိူဝ်တၢင်းၼႆႉ။ อ่ะ ไหนดูดิ มา รากผักหนอก กินอยู่อย่างพอเพียง ปี้น้องเอ๋ย ၼႆႉ ၼႆႉလူၺ်ႈ မႃးၶုတ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ဢႅပ်ႇမီးလၢၵ်ႈ ၼႆႉလၢၵ်ႈယႂ်ႇၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၶုတ်း ၶုတ်းၵၼ်လႄႈၼႃႇ ၼႆႉ นั่นแหละ สวยๆ เจอรากที่มันอวบๆ นะคะ มันก็จะเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขา จะเป็นกุ้งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ภูเขาเนาะ ไม่มีหมากหิน แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นภูเขาไม้ไผ่ แล้วก็จะมีหมากหิน จะมีหินอยู่ตามภูเขานะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ ใบบัวบกเนี่ยจะมีแต่ใบนะ ไม่มีรากนะครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารากเขาไม่กินกันหรือเปล่า เนี่ย ข้างในก็มีเนี่ย แล้วก็นั่นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ลองขุดดูนะ อันนั้นน่าจะใหญ่อยู่ รากมัน เนี่ย มากินข้าวแลง มากิน ถ้าเป็นกินกับน้ำพริก ต้นแลงนี่นะ ห่อด้วยกันนี่ ข้างบนจะมี อ้าว พวกสีเหลือง นั่นก็ต้นขี้เหล็ก โอ้ เจ้าไหนขุดมีหมดอะ เจ้าไหนเนี่ย โอ้ เจ้าไหน ฮากมันจะใหญ่กว่าทั้งเมื่อกี้นะครับ รากมันจะเยอะกว่าเนี่ย พวกถ้าเป็นแบบนี้ บางคนนะฮะ FC บางคนก็อยากเห็นว่าเขาไปถ่ายคลิปเอารากใบบัวบกนี่ให้ดูหน่อย มนก็จัดให้ดูนะครับ เนี่ย ใบมันจะเป็นแบบเนี้ย จ๊อกๆ แจ๊กๆ แต่ว่าเขาเอารากมันเนาะ ลูกขุดเด่นต้นใหญ่ หาที่ไหน ดูครับพี่น้อง ต้นไม้เขียวไปหมดเลย นี่ รากมันสักต้นเนี่ย ที่คนอื่นเขาก็มักไปขุด ไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบเนี้ย เดี๋ยวต้องมันขุดอันเราให้ ไม่เห็นใช่ไหม เขียวไปหมดเลย เมื่อกี้ไม่เห็นไงตรงนี้ อู้ รากยาวเหมือนกัน นี่ก็ใช่ไหม พวกโตๆ เนี่ยรับรองเลย ตรงในรากมันมาก รากมันแบบสวยมากเลยครับพี่น้อง ดู ดูดิ มีแต่รากเลย เนี่ย อันตั้งหอมก็มากนั่น ขุดๆ ให้นำๆ ให้แล้ว นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย ดูดิครับ เจ้า บ้า <laughs> ก็อยากขึ้นมัน อันนี้ขึ้นมาก็เนี่ย อย่าไปชับนะ บอกก็เห็นแต่นะ ต้องมี ดูดิครับพี่น้อง หมาก รากมันงามงามนะครับ ตรงนี้ ดูครับพี่น้อง รากใบบัวบวบนะฮะ ดู มันใหญ่จริงๆ นะฮะ โอเคครับพี่น้องเนาะ มนชีวิตคนไตต่างแดนก็สำหรับคลิปหาผักหนอกนะครับเนาะ กับบ่าวปางกับมน แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับเนาะ มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปกินนะครับ ว่าจะกินน้ำพริกหรือว่าจะทำก้อยใบบัวบวบอะไรอย่างนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ